สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คุ้นเคยมากๆเลยในหน้าร้อนบ้านเรา คือตามบทความที่เราได้มาเนี่ยเขาเรียกว่าฤดูกาลแห่งมะม่วงเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ร้อนอย่างเดียว แต่มีมะม่วงเนี่ยแหละค่ะผุดมาทุกที่เลย
ครับผมเป็นปรากฏการณ์ประจำปีจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ อย่างที่บทความเล่าคือเอ่อบ้านคนรู้จักอย่างบ้านคุณยายข้างบ้านนี้มะม่วงดกมาก
ครับ ดกเป็นพิเศษ
แล้วก็ต้องเอามาแบ่งพร้อมประโยคคิดกินไม่ทันฝากด้วยนะ อะไรแบบนี้ แล้วเรื่องมันก็เริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะ ตู้เย็นเต็ม
ใช่เลยครับ และจากจุดเล็กๆนะครับ มันขยายวงเร็วมาก คือกลายเป็นว่ามะม่วงนี่มาจากทุกทางเลย
ทุกทางจริง ๆ ค่ะ
เพื่อนที่ทำงานก็เอามาให้ ญาติญาติๆแวะมาก็เอามาฝาก หรือบางทีเอ่อพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยก็ยังมีน้ำใจแบ่งมาให้อีกนะครับ
โห จริงด้วยค่ะ แล้วผลที่ตามมานะคะ ตู้เย็นที่บ้านนี่ โอ้โห กลายเป็นมะม่วงแลนด์อย่างที่บทความเขาว่าไว้เป๊ะๆเลยค่ะ
ครับ เปิดตู้มาเจอแต่มะม่วง
ใช่ค่ะ สารพัดพันธุ์เลยนะคะ วางซ้อนๆกันไปหมดตั้งแต่น้ำดอกไม้สุกๆหวานๆเขียวเสวยมัน
ไปจนถึงแบบเปรี้ยวจี๊ดจี๊ดรอจิ้มพริกเกลือเลยครับ
ๆอ่ะฮะ แล้วทีนี้บทความก็ชี้ให้เห็นวงจรการรับมือด้วยนะคะ
ครับ น่าสนใจมาก
ตอนแรกก็แบบ เออ ไม่เป็นไรมั้ง แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวก็กินหมด
ครับ คิดว่าเอาอยู่
ใช่ค่ะ แต่แป๊บเดียวมันก็จะไปถึงขั้นที่แบบต้องกินมะม่วงแทบทุกมื้อเลยอะค่ะ กินจนเอ่อปากจะเปื่อยแล้ว
จริงครับ แล้วก็มาถึง step ต่อไป
คือต้องผันตัวเป็นคนแจกต่อ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องหาทางระบายออก เริ่มโพสต์ถามในโซเชียล ในไลน์กลุ่ม ใครเอามะม่วงไหม แจกฟรีจ้า
กลายเป็นภารกิจส่งต่อมะม่วงแห่งชาติไปเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่บทความเล่าถึงความพยายามแบบเอ่อสร้างสรรค์ หรืออาจจะปนสิ้นหวังนิดๆนะครับ ในการแปรรูป
อ๋อ แปรรูปยังไงบ้างคะ
ก็เช่นทำข้าวเหนียวมะม่วงวนไปเลยครับทำไม่รู้จบ
จนข้าวเหนียวหมดตลาด
มีแฮชแท็กทีมข้าวสวยมะม่วงขึ้นมาเลยนะครับ
อ้าว มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ หรือไม่ก็เอาไปปั่นเป็นสมูทตี้สูตรแปลกๆ ใหม่ๆ รสชาติก็แล้วแต่ดวงเลยครับ
<laughs> เข้าใจเลยค่ะ บทความยังเล่าเรื่องขำๆด้วยนะคะ ว่ามีกลุ่มไลน์แลกเปลี่ยนมะม่วงด้วย
อ๋อครับครับ
แบบโพสต์แลกกันเลยมะม่วงดิบแลกสุกเปรี้ยวแลกหวานอะไรแบบนี้ สนุกกันไปอีกแบบ
แต่มีสถานการณ์หนึ่งที่บทความบอกว่าพีคสุดๆ เลยนะครับ
ยังไงคะ
คือคนที่เคยให้มะม่วงล็อตแรกเรามาแล้วเนี่ย ผ่านไปไม่นานกลับมาอีกแล้วครับ
อ้าว มาพร้อม
พร้อมมะม่วงล็อตใหม่ แล้วบอกว่า อันนี้มันจะสุกเกินแล้ว ที่บ้านกินไม่ทันจริง ๆ กลัวเสีย เอาไปกินก่อนเลยนะ
ทั้งที่ล็อตเก่ายังอยู่เต็มตู้เย็น
ใช่ครับผม จัดการไม่ทันเลย
โห ฟังดูก็วุ่นวายดีนะคะ แต่พอพอลองมองในมุมที่บทความเขาเสนอนะคะ แม้จะแบบปวดหัวกับการจัดการมะม่วงนิดหน่อย แต่มันก็มีมุมอบอุ่นซ่อนอยู่นะคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ บทความมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผลไม้เยอะ แต่มันคือเอ่อวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยเลยนะครับ
วัฒนธรรมการแบ่งปัน
ครับ คือการแสดงความห่วงใย เอื้อเฟื้อผ่านผลไม้ตามฤดูกาล เหมือนเป็นวิธีบอกว่าเราคิดถึงนะ ผ่านของกินนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
บทความเปรียบเทียบได้น่ารักดีครับ ว่าหน้าร้อนแบ่งมะม่วง หน้าหนาวก็อาจจะเป็นส้ม
หน้าฝนล่ะคะ
หน้าฝนก็อาจจะเป็นการยืมร่มที่อาจจะลืมคืนกันบ้างอะไรบ้างครับ <laughs> ฮ่าฮ่าก็สะท้อนความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันไปอีกแบบ
เป็นมุมมองที่อบอุ่นดีจังค่ะ แล้วก็มีคำเตือนขำๆปิดท้ายจากบทความด้วยนะคะ
ครับ เรื่องสุขภาพช่องปาก
ใช่ค่ะ ว่าช่วงเทศกาลมะม่วงนี่ อย่าลืมดูแลฟันกันด้วย โดยเฉพาะสายมะม่วงเปรี้ยว เพราะกรดมันก็อาจจะทำร้ายเหงือกได้เหมือนกัน
ครับ ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาค่ะ อยากชวนคิดตามกันเล่นๆ
ครับผม
คือนอกจากเรื่องแบ่งปันผลไม้อย่างมะม่วงแล้วเนี่ย มันมีธรรมเนียมการแบ่งปันของอื่น ๆ ตามฤดูกาลหรือตามช่วงเวลาแบบไหนอีกบ้าง ที่อาจจะดูเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันสะท้อนความสัมพันธ์ ความห่วงใยในสังคมที่เราอาจจะเอ่อมองข้ามไปหรือได้ไม่ได้นึกถึงความหมายลึก ๆ ของมันเท่าไหร่ ลองเก็บไป